สำหรับคันนี้ค่ะ Next Gen Ranger นะคะ รุ่น XL Plus 4 ประตูค่ะ พร้อมชุดแต่งนะคะ เป็นชุดแต่งออฟโรดนะคะ ใส่แม็กยางขอบ 16 นะคะอ่ะมาดูรอบคันกันก่อนนะคะว่าคันนี้พอแต่งแล้วเนี่ยหล่อขนาดไหนนะคะอ่ะสำหรับรุ่น XL Plus 4 ประตูนะคะ ราคาค่าตัวของเขานะคะอยู่ที่ 790,000 และ 2,000 บาทค่ะ เป็นการตกแต่งได้ลงตัวทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะคะ แม็กยางขอบ 16 นะคะ เครื่องยนต์ของเขานะคะอยู่ที่ 2,000 ซีซีค่ะ ให้แรงม้า 170 แรงม้า และแรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะคะ เทียบเท่ากับตัวท็อปเลยแหละนะ เห็นไหม เป็นระบบเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคะสำหรับรุ่น XL Plus ของเรานะคะ เป็นรุ่นน้องนะคะ รุ่นน้อง XLT แต่ body ไม่ได้น้องเลยนะคะ คือ
body เท่ากัน
ตัว body
body ขนาดเท่ากันนะครับ
ใหญ่เท่ากันเลยนะคะ
ถ้าจะ อธิบายให้เห็นภาพก็คือ รถมาตรฐานนะครับ XLT จะเป็นรุ่นมาตรฐานนะครับ ส่วนถ้าเป็นตัว XL Plus ตัวนี้จะ ใช้คำว่ารุ่นประหยัดแล้วกันนะครับ จะใช้คำว่ารุ่นประหยัด เพราะว่าจะตัดออปชั่นบางตัว เรื่องไฟ ที่ปัดน้ำฝนออโต้ออก ไฟตัดหมอกออก ไฟหน้าเปลี่ยน จาก LED เป็นหลอดไส้แต่ราคาหายไปเยอะนะครับ
เห็นไหมราคาเพียงแค่ 700,000 กว่าๆเนาะ 700,000 ปลายๆนะคะ ลูกค้าก็จะได้กระบะ 4 ประตูยกสูงนะคะที่ออปชั่นแบบเพียบเพียบเลยนะคะ
คันใหญ่ๆแบบนี้เลย
ก็คือ XL Plus 4 ประตูของเรานั่นเองค่ะชุดแต่งที่ยุ้ยใส่เข้าไปนะคะ กระจังหน้าค่ะ เป็นกระจังหน้านะคะ ซึ่งเปลี่ยนใหม่ทั้งเซตเลยนะคะ ตัวอักษรฟอร์ดสีดำตัดขาวแบบนี้นะคะ พร้อมด้วยไฟนะคะ ไฟ LED 3 จุดนะคะ อันนี้เป็นแสงสีขาวนะคะ ส่วนด้านไฟหน้านะคะ ไฟหน้าทรง C-cam นะคะแต่สำหรับรุ่น XL Plus จะไม่มีไฟวิ่งกลางวันนะ แต่ขอดูขอบตรงนี้นิดนึงนะคะ มาขอบจะเป็นสีดำเลยนะ ไม่จำเป็นที่เราต้องใส่เข้าไฟหน้าเลยอ่ะ เขาก็ดูแบบว่าเป็นทรงสปอร์ตแล้วนะคะ ส่วนไฟหน้านะคะจะเป็น multi-reflector นะคะ
แล้วก็ยังตัวนี้ยังเป็นหลอดไส้อยู่นะครับ ส่วน XLT ขึ้นไปเนี่ยจะเป็นไฟ LED แสงขาว ซึ่งหลอดไส้ก็ไม่ต้องกังวลครับ เราก็แค่ไปซื้อหลอด LED เปลี่ยนเท่านั้นเองนะครับ แต่อันเนี้ยเป็นเรื่องการบริหารต้นทุนนะครับ จากโรงงานอันนี้เราก็ไม่ต้องซีเรียสเพราะว่าเขาทำให้ลดราคาถูกมากนะครับ เราก็สามารถจ่ายเพิ่มเองเล็กๆน้อยๆเพื่อไปซื้อออปชันต่างๆที่เราจะต้องการนะครับ แสงกี่ K อะไรก็ว่าไปนะครับ
สำหรับด้านหน้านะคะ ชุด <coughs> กันชนด้านหน้านะคะ จะเป็นสีขาวนะคะ ซึ่งเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะอย่าลืมแจ้งไปนะคะสำหรับรุ่น XL Plus นะคะ ทั้ง 4 ประตูและแคปเนี่ยของเราจะมีทั้งหมด 4 สีด้วยกันนะคะ ก็คือขาวดำบรอนซ์เงินและน้ำเงินนะคะ สีใหม่ล่าสุดเลยสำหรับตัวรุ่น XL Plus ของเรานั่นเองนะคะ อ่ะ มาดูด้านข้างบ้างค่ะ ด้านข้างนะคะยุ้ยก็ติดซุ้มล้อนะคะ ขนาด 6 นิ้วนะคะ สีดำด้านนะคะ มีหมุดหลอกเนาะ ตัวหมุดเนี่ยจะไม่ทำการเจาะตัวรถนะคะ ตัวหมุดก็จะเป็นหมุดหลอกนั่นแหละ ไม่เจาะไม่อะไรนะ
เป็นหมุดหลอกนะครับถอดออกมาก็คือรถเหมือนเดิม 100% นะอาจจะมีคราบกาวนะครับก็แค่ขัดคราบกาวออกเท่านั้นนะครับส่วนหมุด จะอยู่แค่ชิ้นงานเท่านั้นรถไม่เป็นรูนะครับถอดมานะครับ
แล้วก็ซีรีส์แม็กยางนะคะของคันนี้นะคะยุ้ยใส่ขอบ 16 เข้าไปนะคะแม็กเป็นลายดอกไม้นะคะมาพร้อมด้วยยาง Monster 83 ค่ะซีรีส์ของเขาอยู่ที่ 265 70 56 นะคะเป็นยาง all terrain เนาะซึ่งวิ่งได้ทุกสภาพถนนเลยนะคะอ่ะเห็นไหม
ตัวนี้ก็จะเห็นว่าตัวยางจะล้นมาจากตัวล้อนิดนึงนะครับอารมณ์ยางจะให้แบบ มีความอวบๆนิดนึงนะครับยางอ้วนๆแบบออฟโรดนะครับตัวนี้
มา ต่อไปเลยนะคะอ่ะกระจกมองข้างของตัวรุ่น XL Plus เนาะมีไฟเลี้ยวตรงกระจกแล้วนะคะ นะแล้วก็ตัวกระจกเนี่ยก็จะเป็นสีดำด้านแบบว่าเป็นสีสปอร์ตเลยนะคะ
ครับแล้วก็กระจกนะครับกระจกบานหน้านะครับทั้งซ้ายทั้งขวานะครับเป็นระบบออโต้ก็คือคลิกเดียวขึ้นลงจนสุดนะครับไม่ต้องกดแช่แล้วนะครับ
ค่ะแล้วก็เราเสริมให้ด้วยนะคะในตัวของเบ้ากันรอยสีดำด้านให้นะคะแล้วก็ด้านบนเนี่ยเป็นราวหลังคานะคะสีดำด้านนะคะนี่เสริมเข้าไปให้นะคะ
ตัวนี้จะเป็นงานกาวนะครับจะเป็นการติดเพื่อความสวยงามนะครับไม่สามารถรับน้ำหนักหรือทนแรงโหนหนักๆได้นะครับตัวนี้
ส่วนด้านท้ายของตัวรถนะคะด้านท้ายเนี่ยเขาก็จะมีตัวครอบแบบนี้มาให้เลยนะคะนี่มาเอามาให้จากโรงงานเลยนะคะติดตั้งจากโรงงานให้เลยนะคะ
ครับจะมีแบบคันเมื่อกี้นะครับที่แจ้งว่า ใส่ roll bar เหล็กนะครับก็คือจะใช้รูที่อยู่ด้านใต้นี้นะครับ ร้อยน็อตเข้าไปนะครับก็คือไม่มีการเจาะรถให้รถคันนี้มีรูเสียหายเพิ่มเติมนะครับรูที่มีมาแล้วอันนี้คือมาจากโรงงานนะครับถูกเจาะวางตำแหน่งมาให้จากโรงงานเรียบร้อยนะครับ
ค่ะสำหรับครอบไฟท้ายค่ะติดให้นะคะที่ไฟท้ายของเรานะคะเพิ่ม ไฟท้ายของเราให้ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ
ทำให้ดูแบบมีรายละเอียดมีตัดขอบดำเพื่อให้เข้าเซตกับชุดแต่งต่างๆที่มาเป็นสีดำด้านนะครับ แล้วก็ช็อคอัพนี่ครับ เมื่อกี้เป็นรุ่นมาตรฐานส่วนตัวนี้เป็นรุ่นประหยัด ก็ยังได้ช็อคอัพระบบเดียวกันวางตำแหน่งเดียวกันการทรงตัวเข้าโค้งหรือโยกเปลี่ยนเลนนะครับทำได้ดีเหมือนกันนะครับ ต่างกันที่ออปชั่นความสะดวกสบายนะครับอันนี้แจ้งไว้เลยว่าคือ ถ้าเราอยากซื้อกระบะสักคันหนึ่งเฮ้ย ระบบแมนนวลเราก็โอเคไหมเราซื้อรุ่นนี้ได้นะครับ
อ่ะต่อไปเลยนะคะ กระบะของตัว4ประตูนะคะ เขาบอกว่ากว้างมากนะคะ บรรทุกได้เยอะมากนะคะอ่ะดูเลยเนาะ เห็นไหม
แล้วก็ตัวนี้เป็นกระจังหน้าชิ้นเดิมจากโรงงานนะครับเราใส่ชุดที่เป็นชุดแต่งให้แล้วก็ตัวนี้เราก็จะถอดคืนลูกค้านะครับ
สำหรับไฟเบรกดวงที่3นะคะ ก็จะอยู่ที่มือเปิดเนาะทุกรุ่นเลยของ Next Gen Ranger ของเรานะคะ ตั้งแต่ตัว
ตัวสตาร์ทขึ้นมานะครับจนถึงตัวบนสุดคือ
ซีรีส์ต่ำเลยนะ
Raptor นะครับ
ใช่
ท้ายกระบะหน้าตาเดียวกันนะครับต่างกันแค่ ตัวหนังสือโลโก้อะไรต่างๆที่อาจจะไปติดเป็นชื่อรุ่นพวกนั้นเองนะครับ
รุ่นน้องที่ไม่น้องเนาะสำหรับ XL Plus ของเรานะคะอ่ะสำหรับภายในนะคะ ก็จะกว้างมากเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวยุ้ยขอเบาเสียงวิทยุนิดนึงนะคะ
ค่ะแม่ไม่แน่ใจค่ะ
อ่ะดูเบาะเลยนะคะ อันนี้ยุ้ยเปลี่ยนใหม่นะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ สีดำนะคะ เดินด้วยด้ายตะเข็บสีแดงนะอ่ะ เวลาเราเปลี่ยนเบาะหนังเนี่ย ตรงเนี้ยตรงมือจับเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนให้ด้วยนะคะ ซึ่งให้แมทกับตัวเบาะเลยนะคะเห็นไหม
เลือกสีได้นะครับว่าเฮ้ยตัวเบาะสีอะไรตัวได้ลูกค้าอยากได้สีอะไรอันนี้แจ้งเราก่อนล่วงหน้าได้เลยนะครับเราก็จะไปแจ้งกับ ทีมงานที่มาทำเบาะให้เราเนี่ยว่าเอ้ยพี่เอาแบบนี้นะเอาแบบนี้นะลูกค้าอยากได้แบบนี้โอเคเราก็พอมาถึงวันรับรถก็จะเจอแบบนี้เลยนะครับ
ใช่ อ่ะเห็นไหม หน้าจอก็แบบว่าหรูหราไฮโซมากเลยนะคะ ด้านหน้านะคะ หน้าจอ display เนี่ยขนาด 8 นิ้วนะคะ ซึ่งเป็นหน้าจอดิจิตอลทั้งหมดเลยนะคะ เห็นไหม โอ้โห
เมื่อกี้ก็จะมีโชว์ตำแหน่งองศาพวงมาลัยด้วยนะครับ ก็คือแบบฟังก์ชันอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับหน้าจอ นะครับเลือกได้นะครับ เมนูเป็นเมนูวนนะครับกดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเมนูก็จะวนจากล่างขึ้นบนหรือบนลงล่างไปเรื่อยๆนะครับแบบนี้
แล้วหน้าจอนะคะ หน้าจอตรงกลางค่ะ หน้าจอ sync ของเรานั่นเองนะคะ สามารถ sync นะคะได้นะคะ แล้วก็เชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้นะคะ เมื่อกี้คันนี้ก็ที
ทำเหมือนคันเมื่อกี้ได้เลยนะครับที่เอาแผนที่จากมือถือเราขึ้นไปโชว์ที่หน้าจอได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องเสียบสายนะครับแต่ตัวเนี้ยจะตัด
ทำเหมือนกันเลย
option ที่ผมแจ้งไปว่ามี option เรื่องความสะดวกสบายนะครับความหรูหราตัดไปบางส่วนนะครับอย่างเช่นตัว wireless charge นะครับตัวนี้จะถูกตัดออกนะครับจะเหลือแค่ช่องชาร์จไว้ให้ด้านหน้า2ช่องนะครับแล้วก็ด้านหลังอีก1ช่องนะครับ
สำหรับเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคะ เนาะจะมีเหมือนเดิมจะเหมือนตัวเก่าเลยเนาะเวลาที่เราจะ
แต่หัวเกียร์จะสั้นลงแล้วก็หน้าตาจะเปลี่ยนไปนะครับแล้วก็การเข้าเกียร์ที่ผมลองขับเนี่ยจากตัวก่อนที่เป็นเกียร์
ใช่
manual เนี่ยพอมาเป็นตัวนี้เป็น manual เหมือนกันตัวนี้จะเข้าเกียร์ได้เนียนกว่านะครับ คือเข้าง่ายกว่านั่นเอง
ใช่ เขาบอกว่
คลัตช์นุ่มเข้าง่ายกว่าทุกอย่างดูจูนมาลงตัวละ
า ไม่อยากบอกเลยคือ มัน มันเหมาะมือมากอะหัวเกียร์คือมันแบบ มันพอดีเลยอะเวลาเราใส่เกียร์ปุ๊บปุ๊บใครอะไรเรียกว่าสับแตกสับแตกใช่ไหมบอกเลย น่าจะมันอะเนาะ
แล้วก็ตัวนี้นะครับ เป็นรุ่นประหยัดนะแต่เครื่องยนต์ตัวเดียวกันนะครับกับรุ่น XLT รุ่น Sport รุ่น Wildtrak นะครับรุ่น Everest เป็นเครื่องยนต์ 2.0 เท่ากันนะครับแรงม้าให้เท่ากันที่ 170 ตัวแรงบิดให้เท่ากันที่ 405 นิวตันเมตรนะครับ
ใช
ตัว่นี้จะถูกตัดเรื่องออปชั่นความสะดวกสบายออกไปนะครับบางส่วนนะครับทำเพื่อควบคุมราคาคันนี้เพื่อไม่ให้ราคาคันนี้มันรุนแรงเกินไปนะครับทำให้รถคันนี้อยู่ในเกณฑ์ที่เป็นรถกระบะราคาประหยัดนะครับ
ใช่แล้วก็ แอร์แบ็กนะคะ จะมีทั้งหมด 6 ลูกด้วยกันนะคะข้างหน้าก็จะเป็นคู่หน้าแหละ 2 ลูกนะคะ แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นม่านเขาเรียกว่าม่านนิรภัยนะคะ
กรณีเกิดเหตุมันคุมเราทั้งห้องเลยนะครับ
ใช่ ระบบความปลอดภัยขอบอกว่า Ford ให้ความสำคัญนะคะ ให้กับลูกค้าทุกท่านนะคะ ตัวที่ต่ำที่สุดก็จะได้แบบนี้แหละนะ
แล้วก็ตัวนี้นะครับสามารถใช้ร่วมกับแอปที่เรียกว่าชื่อ Ford Pass นะครับสามารถสั่งเปิดปิดประตูรถจากระยะไกลได้นะครับแต่ถ้าเป็นรุ่น XLT ขึ้นไปเนี่ยในเกียร์ออโต้ขึ้นไปเนี่ยจะสามารถสั่งสตาร์ทรถผ่านมือถือระยะไกลได้ไกลแค่ไหนก็ได้นะครับเปิดปิดเนี่ยก็เหมือนกันไกลแค่ไหนก็ได้ขึ้นอยู่กับสัญญาณโทรศัพท์สัญญาณอินเทอร์เน็ตของเรานะครับ
ใช่ และที่สำคัญนะคะ XL Plus เพิ่มเข้ามาแล้วค่ะสำหรับระบบเปิดปิดไฟหน้าออโต้ค่ะ
ไฟหน้าอัตโนมัตินะครับเห็นไหมครับข้างบนกลมๆนะครับก็คือตำแหน่งปิดไฟนะครับแก๊กเมื่อกี้นะครับที่อยู่ตำแหน่งเมื่อกี้ก็คือไฟหรี่นะครับอีกแก๊กหนึ่งก็คือออโต้นะครับอีกแก๊กข้างล่างคือเหมือน เป็นเปิดปิดไฟหน้าเหมือนรถยนต์ทั่วไปนะครับแต่ถ้าจะให้ปลอดภัยก็คือไว้ที่ออโต้พอมันเจอว่าตรงเนี้ยแสงน้อยไฟหน้าจะติดขึ้นมาทันทีนะครับทำให้เราแบบขับขี่ด้วยความปลอดภัยทำให้รถที่เขาสวนมาเห็นเราสบายๆนะครับไม่ต้องกลัวว่าขับออกมาแล้วหน้ามืดลืมเปิดไฟนะครับอันนี้ก็จะลดความอันตรายลงไปได้นะครับ
โอ้โห สองคันนี่แบบออปชั่นแน่นๆเลยนะคะสำหรับ XLT และ XL Plus นะคะ หล่อจริงๆค่ะ ทั้งสองตัวเลยนะคะ แล้วราคาก็ไม่แรงเลยนะคะ โปรโมชั่นก็มีให้เลือกเพียบเลยนะคะ มาดูข้างหน้ากันอีกรอบนะคะสำหรับข้างหน้านะคะ เห็นไหม ชุดแต่งก็เริ่มมาแล้วนะคะ แล้วก็หล่อแบบลงตัวทีเดียวค่ะสำหรับ Next Gen Ranger ของเรานะคะ
นะครับ อันนี้รูปหล่อของเราก็ จะประดับ เสริมหล่อเข้าไปด้วยชุดแต่งคาโต้นะครับอันนี้หล่อจัดนะครับหล่อจริงๆมันทำให้พอใส่ชุดแต่งนี้เข้าไปแล้ว
หล่อจัดเลย
รถมันจะดู ล่ำขึ้นมานะครับมันดูบึกบึนขึ้นมานะครับ คือทำให้ดูแบบหน้าตามันดูแบบ <laughs> ดูโหดขึ้นมาครับ นี่นะครับ หน้าตาจะ feel อารมณ์นี้เลยนะครับ
อ่ะ หล่อเท่มากๆเลยนะคะอ่ะลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะอยากจะได้ Next Gen Ranger ไปขับหล่อๆเท่ๆนะคะอยากได้ชุดแต่งแบบไหนนะคะเรามีครบทุกอย่างเลยนะคะชุดแต่งเท่ๆหล่อๆดุๆใครอยากยกใครไม่อยากยกนะคะ มีครบหมดทุกอย่างเลยนะคะครบวงจรเลยนะคะสำหรับที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีของเราค่ะอ่ะสำหรับคืนนี้นะคะก็อะไรนะคะ
คุณเฟรมนะครับขออนุญาตอ่านนะครับเพิ่งจะเห็นข้อความนะครับคุณเฟรมถามว่า มีโปร XL Plus ไหมครับสนใจจะจองรถครับโอเคครับเดี๋ยวให้ ทีมงานเราทักแชทเข้าไปส่วนตัวนะครับ ต่อครับคุณยุ้ย
สำหรับลูกค้านะคะท่านไหนนะคะถ้าอยู่ใกล้ๆยุ้ยเนาะอยู่ใกล้ๆปทุมนะหรือในละแวกเนี้ยอยากจะมา test drive อยากจะมาดูรถตัวเป็นๆอยากจะมาดูชุดแต่งนะคะนัดยุ้ยเข้ามาได้นะคะยุ้ยก็จะแนะนำให้หมดเลยเนาะลูกค้าอยากแต่งแบบไหนเนาะก็จะแนะนำให้หมดทุกอย่างเลยนะคะเรามีรถตัวอย่างการตกแต่งนะคะให้ลูกค้าได้ดูนะเผื่อบางท่านแบบยังมองภาพไม่ออกว่าเฮ้ยชุดแต่งแบบไหนดีชุดแต่งแบบไหนหรอเรามีรถตัวอย่างที่เราตกแต่งแล้วนะคะให้ทุกท่านได้ดูนะคะอ่ะสำหรับคืนนี้นะก็ขอลาไปก่อนนะพรุ่งนี้วันแม่ก็เป็นวันหยุดแล้วเนาะหยุดยาวเลยนะคะสุดเสาร์อาทิตย์ก็ขอให้ทุกคนไปเที่ยวให้สนุกนะคะก็อ่ะขอลาไปก่อนเนาะบ๊ายบาย
ครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจกำลังจะจองรถนะครับตั้งงบไว้เท่าไหร่พูดคุยกับเราได้นะครับทำอาชีพอะไรนะครับพูดคุยกับเราได้นะครับอยากดาวเท่านี้ผ่อนเท่านี้ หรือ พี่อยากแต่งแบบนี้ใช้เงินออกรถเท่าไหร่ เริ่มต้นเท่าไหร่ดาว15ใช้เงินเท่าไหร่20เท่าไหร่25เท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่ นะครับอันนี้พูดคุยกับเราได้นะครับเรา ให้การบริการนะครับในการที่จะมีการปรึกษานะครับลูกค้า อาจจะเคยซื้อรถมาอาจจะมีการคืนรถอาจจะมีการค้ำประกันเรามาพูดคุยกันเรื่องการทำไฟแนนซ์นะครับเรามีทีมงานให้ปรึกษานะครับว่าเฮ้ยเคสเนี่ยต้องแก้ไขยังไงจะต้องไปยังไงต่อเดินทางยังไงต่อเราถึงจะได้รถมาใช้นะครับอันนี้เรามีคำปรึกษาเรามีทีมงานให้คำปรึกษานะครับ แล้วก็พูดคุยกับเราได้นะครับว่าแต่งแบบไหนแล้วมันขับง่ายล้อแบบไหนขับดีนะครับใส่แบบเนี้ย มันขับดีไหมเข้าซอยยากไหมเลี้ยวยากไหมวงกว้างเกินไปไหมอันนี้นะครับเราพูดคุยกับเราได้นะครับเราแลกเปลี่ยนกันได้นะครับจากที่ทีมงานพวกผมหรือผมเองนะครับที่ขับรถไปส่งทั่วประเทศเนี่ยก็คือ เราจะรู้ฟิลแหละคือ ถ้าเทียบกันแล้ว เอาตรงๆก็คือลูกค้าไม่สามารถขับรถได้หลายล้อหลายลายเท่าเซลล์หรอกนะครับอันนี้ก็พูดตรงๆอันนี้เราก็เอาประสบการณ์มาแลกเปลี่ยนกันพี่อยาก ใส่ล้อตัวเนี้ย ขับแล้วเป็นยังไง Feel ไหนอารมณ์ไหนเราก็จะบอกแล้วก็ถ้าโอเคก็เลือกตัวนั้นถ้าไม่โอเคก็เลือกลายใหม่นะครับแบบนี้ โอเคนะครับขออนุญาตจบการไลฟ์สดวันนี้เพียงเท่านี้นะครับไปกับชุดแต่งหล่อๆชุดแต่งชุดนี้เรียกว่าชุดแต่งคาโต้ หล่อมาก สวัสดีครับ